สุดเซอร์ไพรส์จัดหนัก เคน เคนธีรเดช เตรียมลงละครประกบคู่กับคู่จิ้นในตำนานคนนี้เลิศที่สนั่น สิบเอ็ด ปีครบรอบด้วยที่รอด้วย ล่าสุดสุดฝันก็เป็นจริงแล้วเมื่อผู้จัดการน้อยบุญรองจัดให้จัดให้ว่าตัวทั้งคู่ลงในละครเรื่องซุปตาร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยเธอนั้นเผยว่าละครเรื่องนี้เป็นละครแนวโรแมนติก ค่อยๆเมนติก และเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงทั้งเคนและแอนบันทึกเป็นซุปตาร์ในในอดีตซึ่งที่จะต้องบอกกลับมาร่วมงานอีกครั้งว่านี่เลยก็เลยทำให้เกิดเรื่องวุ่นวุ่นวายวายพร้อมกับทั้งสถานการณ์น่ารักและเรื่องราวที่สนุกสนานต่างเกิดขึ้นและเป็นละครฮือฮาคู่คู่แล้วยังไม่อยากไม่อยากจะเล่าเยอะและเดี๋ยวรอฟินตั้งเรตติ้งเป็นกล้องก่อนแล้วนะก่อนเลยว่ากัน แต่ก็เท่ากับว่าเป็น สิบเอ็ด ปีที่รอคอยแฟนๆติดตามความตื่นเต้น